เมิ่งจืออีกับหวีซูชินกับดราม่ารายการเรียลลิตี้ที่เคยถูกวิจารณ์เมิ่งจืออี้นักแสดงสาวจากซีรีส์ย้อนยุคเรื่องจิวฉงจือบุปผาเหนือลิขิตที่ได้แสดงร่วมกับทางหลี่ยุนลุยโดยซีรีส์เรื่องนี้นั้นกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในช่วงนี้โดยความนิยมของซีรีส์เรื่องนี้นั้นได้รับความนิยมสูงจนสามารถเอาชนะละครเรื่องต้นตำนานอาภรณ์จักรพรรดิที่นำแสดงโดยทางฐานซ่งหวินและกลายเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่มาแรงในช่วงปลายปีโดยทางเมิ่งจืออี้กับทางหวีซูชินนั้นพวกเขานั้นเป็นเพื่อนสนิทกันที่เคยร่วมในรายการเรียลลิตี้โชว์หนึ่งปีที่เรียนจบเมื่อแปดปีที่แล้วโดยในรายการของผมทั้งคู่นั้นได้สร้างกระแสและเป็นที่พูดถึงอย่างมากเนื่องจากว่านิสัยที่ตรงไปตรงมาแต่ในขณะเดียวกันมันก็กลายเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์หนักด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าทางหวีซูชินนั้นเคยโต้แย้งอย่างตรงไปตรงมากับทางเฉินเจี้ยนปินซึ่งทางเฉินเจี้ยนปินนั้นเคยรับบทเป็นทางฮ่องเต้ในละครเรื่องเจินหวนจอมนางคู่แผ่นดินส่วนทางเมิ่งจืออี้นั้นก็เคยมีปัญหากับทางหยวนย่งหวีนักแสดงหญิงชื่อดังจากฮ่องกงในรายการเดียวกันแม้ว่าทั้งคู่นั้นจะเคยถูกวิพากษ์วิจารณ์ในตอนนั้นแต่กาลเวลาผ่านไปทั้งคู่นั้นกลับได้รับความชื่นชมไปอย่างมากและในปัจจุบันนั้นภาพลักษณ์ของทั้งคู่นั้นก็กลายเป็นคนที่กล้าทำตัวเป็นตัวของตัวเองทำให้พวกเธอนั้นมีแฟนคลับมากยิ่งขึ้นโดยทางเมิ่งจืออี้กับทางหวีซูชินเกิดในปีเดียวกันก็คือปี หนึ่งเก้าเก้าห้า โดยเมิ่งจืออี้นั้นเข้าสู่วงการบันเทิงก่อนหวีซูชินสองปีแต่เส้นทางในวงการบันเทิงของทางเมิ่งจืออี้นั้นดันไม่ราบรื่นเท่ากับหวีซูชินโดยรายการเรียลลิตี้นี้เป็นรายการเกี่ยวกับนักเรียนศิลปะการแสดงโดยในรายการนะผมทางหวีซูชินนั้นเป็นนักเรียนจากกลุ่มที่ไม่ได้จบสายการแสดงเธอนั้นได้ทำการเปิดตัวด้วยภาพลักษณ์ที่ดูสะดุดตาสวมแว่นดำและมีรองเท้าส้นสูงท่ามกลางกลุ่มเพื่อนร่วมกลุ่มนะครับผมที่แต่งตัวเรียบง่ายและในช่วงการประเมินผลแบบกลุ่มนะครับผมทางเฉินเจี้ยนปินหรือที่รับบทเป็นทางผู้สอนในรายการเรียลลิตี้นี้ได้มองว่านักแสดงอีกคนหนึ่งนั้นทำได้ดีกว่าแต่ทางหวีซูชินนะผมกลับแสดงความไม่พอใจและบอกไปว่าเธอนั้นไม่เห็นด้วยพร้อมยืนยันว่าตัวเองนั้นแสดงได้ดีกว่าแม้ว่าเธอนั้นจะไม่ได้รับผลคะแนนโหวตจากเพื่อนร่วมกลุ่มก็ตามแต่เธอนั้นก็ยังพูดติดตลกกับคนอื่นว่าคนอื่นนั้นไม่มีสายตาที่เฉียบแหลมพอซึ่งทางเมิ่งจืออี้นะครับผมเธอนั้นอยู่ในกลุ่มที่จบสายการแสดงมาโดยตรงก็ได้เกิดความไม่พอใจระหว่างการแบ่งบทละครนั่นเองโดยเธอนะครับผมได้เปลี่ยนจากบทนางเอกเพราะบทนี้นะครับผมจะเป็นที่ต้องมีการร้องเพลงซึ่งเธอนั้นไม่ถนัดซึ่งทางเมิ่งจืออี้นะครับผมก็ได้โต้เถียงกับเพื่อนร่วมกลุ่มว่าการแสดงหรือการร้องเพลงนั้นสำคัญกว่ากันก่อนที่เธอนะครับผมจะตัดสินใจที่เดินออกจากกลุ่มนอกจากนี้ครับผมทางเมิ่งจืออี้นั้นยังเคยลบเมคอัพที่ถูกแต่งให้เหมือนกับโจรจนมีปัญหากับทางหยวนหยงอี้ซึ่งเป็นผู้กำกับในตอนนั้นซึ่งทั้งสองนะครับผมก็พูดกันไม่รู้เรื่องเพราะว่าคนหนึ่งนั้นใช้ภาษากวางตุ้งกับภาษาจีนกันนั่นเองแต่สุดท้ายก็ผมก็เคลียร์กันได้โดยความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่นะผมหลังจากที่รายการจบลงนั้นทางเมิ่งจืออี้นั้นก็เคยโพสต์ข้อความอวยพรหยีสู่ชินและเมื่อเมิ่งจืออี้นะผมได้ถูกปล่อยข่าวลือเสียหายนั้นทางหยีสู่ชินก็เคยเขียนข้อความปกป้องเพื่อนของเธอด้วยเช่นเดียวกันอย่างไรเสียก็ตามครับผมในปี สองพันสิบเก้า ในขณะที่ทางเมิ่งจืออี้นั้นรับบทในเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารแสดงร่วมกับทางเสี่ยวจ้านและหวังอี้ป๋อซึ่งเธอนะผมก็ได้ถูกเพิ่มฉากโรแมนติกกับทางเสี่ยวจ้านโดยไม่ได้ตั้งใจซึ่งก็ทำให้ถูกแฟนคลับบางส่วนนะผมทำการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักซึ่งทำให้ทางเมิ่งจืออี้นะครับผมไม่มีงานต่อเนื่องยาวนานถึงเก้าเดือนเลยทีเดียวซึ่งทางเมิ่งจืออี้นะผมก็ได้เลือกงานที่จะได้อยู่ออกห่างจากทางหยีสู่ชินเพื่อไม่ให้กระทบต่อทางชื่อเสียงของเพื่อนนั่นเองจนเมื่อเวลาผ่านไปนะผมทั้งสองคนนั้นก็กลับมาเป็นที่พูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าทั้งคู่นะผมได้ประสบความสำเร็จในซีรีส์เรื่องใหม่ซึ่งทางหยีสู่ชินนะผมได้ประสบความสำเร็จในเรื่องดารารักนิรันดร์ส่วนทางเมิ่งจืออี้นะผมได้ประสบความสำเร็จเรื่องจิวชงจือซึ่งก็ได้มีกระแสเรียกร้องนะผมให้ทั้งคู่นั้นกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งได้โชว์ความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนสนิทกันอีกครั้ง